วันนี้วันหยุดครับ คนมามากเลยเลย คนเยอะมากอะ คนเยอะมากฮะนี่ โอ้โหวันนี้วันหยุดคนเยอะมากครับ ขยับไป หน้าพ่ออีก ใช่ไหม รถเริ่มออกยางลูก คนเยอะมากเลยเนาะ ยอดเลย ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวหน้ารถไปแล้ว ไปยัง ไปแล้วไปแล้ว รถเริ่มไปแล้ว ระยะทางเท่าไหร่ ได้ดูไหมตะเกีย สองจุดห้ากิโล อืม ไม่แน่ใจว่าจอดให้ลงไหม ต้องจอดให้ลงด้วยสิเนาะ เออ ใช่ น่าจะจอดเป็นจุดๆอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แมวน้ำรอบที่สองก็ได้โชว์ไปแล้วเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับบ่ายสามโมงนะครับรอบสุดท้ายนะครับรอบบ่ายสามโมง
ไปแล้ว
อ่ารถส่วนใหญ่ก็จะวิ่งหมุนเวียนอยู่แล้วเราก็ขึ้นลงตามสถานีได้ทุกจุดนะครับ
ว้าวเดี๋ยวหน้านั่งตัวนั้นนะดีแล้วลูก วันนี้ร้อนเลย มาแล้ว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 
แข่งขันต่อไปเรื่อยๆ อ่าสำหรับตั๋วนั่งรถที่ซื้อมาแล้วอย่าเพิ่งขยำทิ้มเด้อเอาเก็บไว้ก่อนเผื่อเขาไปดักอยู่ข้างหน้าอีกเพราะว่าคนที่เดินไปขึ้นกับเราที่ซื้อน่ะเราไม่ได้ขึ้น เราเก็บไว้ก่อน
โอ้
ซ้ายมือจะเป็นนก ฟลามิงโก้นะครับ
ฟลามิงโก้
ทั้งหมดจะมีอยู่สองชนิดนะครับสีส้มอมสีชมพูแล้วก็สีขาวอันนี้สีขาวปลายปีกสีชมพู อ่า และไม่มีใครรู้ด้วยว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ เราจะมีวิธีการอยู่คือเราต้องใช้วิธีการจับแยกเพศนะครับนั่นถึงจะรู้ตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย แล้วต่อมา ซ้ายมือก็จะเป็นลีเมอร์นะครับลีเมอร์หางแหวนนะครับลีเมอร์นี่ก็เป็นสัตว์เฉพาะถิ่นของเกาะมาดากัสการ์นะครับ จะมีอยู่ที่เดียวที่หมู่เกาะมาดากัสการ์
นี่ซ้ายมือครับ
อ่าพวกนี้เป็นญาติเดียวกันกับลิงนะครับเขาจะทำเหมือนเหมือนกันมีพฤติกรรมเหมือนเหมือนกันส่วนข้างในซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นนากเล็กเด้อแต่รถไม่ได้จอดตรงนี้นะครับรถจะไปจอดที่สถานีหมีจะเป็นสถานีแรก
นี่ไง นาคครับ
หมีหมาแล้วก็หมีควายนะครับสถานีแรกต่อด้วยอาณาจักรนก สำหรับท่านใดที่จะจะชมนกก็ลงได้ที่จุดนี้นะครับเพราะว่ารถจะไม่จอดด้านในกรงนกนะครับ
ลงไหมลูก
เริ่มจอด
ฮะ ลงไหม
สถานีแรกนะจ๊ะมีใครลงไหมจ๊ะชมนกป้อนอาหารนกไหมไม่มีไม่มีไม่มีจ้ะ
ไม่ลงดีกว่าเนาะ โอเค
นั่นก็เป็นหมีควายนะอยู่ข้างใน
โอ้นกนี่ดูเดี๋ยวน่าดูนกสิโอ้เยอะเลยอ่ะดู
อ่าดูดูท่านอนของหมีก็แล้วกันฝั่งขวามือ นอนแบบสบายสบาย
นี่หมีหมีหมีฝั่งโน้น
ทางหน่อยจะเย็นดี ส่วนซ้ายมือเราเนี่ยนกกาบบัวนะครับ
อืม
เป็นนกที่ได้รับชื่อพระราชทานจากสมเด็จพระเทพนะครับอันนี้จะเป็นนกกาบบัว อาณาจักรนกจะมีพื้นที่อยู่สี่ไร่ทั้งหมดมีทั้งในและเทศนะครับ
อืม
เป็นแหล่งขยายพันธุ์หรือเพาะพันธุ์ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นนกแก้วมาคออกเหลืองด้านด้านซ้ายมือเรา
โอ้ นกเยอะเลยลูกนี่ไง
อ่าจะมีนกแก้วมีไก่ป่าอันนี้เป็นไก่ป่าได้ไม่ใช่ไก่แก้ได้ผู้ใดมาก็มีแต่ไก่แก้นี่คือไก่ป่าแท้ๆนะครับไก่ป่าสายพันธุ์ไทยแท้นะครับแล้วก็นกยุงไทย
โอ้นี่ไง นี่ไงนกเยอะเลย นกแก้วลูก อืม
อ่ามานี่นกพิราบหงอนวิกตอเรีย
นี่ นี่เห็นไหม
แล้วก็พิราบหงอนธรรมดา
โอ
มันจะคล้ายๆกันนิดนึง
้ นี่ไงลูก
แล้วก็จะมีอ่าไก่ฟ้าหลังขาวอันนี้จะเป็นไก่ฟ้าหลังขาวเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับนี่แหละครับ
อืม อืม
พวกนกแก้วก็อยู่นี่แหละบรรยากาศตรงนี้ก็จะ อ่าร่มรื่นเย็นดีหน่อย
โอ้ นกแก้ว นี่
อืม
โอ้ บรรยากาศเย็นอยู่นะ
เราจะไปจอดอีกทีก็จะเป็น
มีไก่
หนูยักษ์นะครับหรือว่าหมาทางมะพร้าวนั่นแหละที่เด็กๆน้อยเขาชอบกัน
ไก่ต๊อก
อืม
โอ้ ว้าว เย็นมาก
อ่าตรงนี้ก็ไม่ได้จอดนะครับแต่ตรงนี้ก็เพิ่งอ่าขยายออกมาใหม่นะครับจะเป็นส่วนของพวกลิงเล็กนะครับพังลีนมาโมเสสลิงกระรอกประมาณนี้
อืม นี่ ไม่ได้ลงจอดนะคะ
อ่าเราก็ต้องเดินเข้าไป
เราก็อยู่บนรถดูเลยเห็นไหม
นะรถไม่ได้จอดตรงนี้นะครับ เราจะไปจอดที่หนูยักษ์หนูใหญ่
อืมอืม นี่ไง
ส่วนลิงใหญ่เนี่ยก็ อ่า
นี่ไง อุรังอุตัง
รอวันเปิดตัวนะครับรอวันเปิดตัวอยู่ เราต้องตรวจสอบ อ่าข้างในก่อนว่ามัน น่าจะเล็ดลอดออกมาได้ไหม อ่า ที่อยู่ข้างในก็จะเป็นพวกอุรังอุตังชิมแปนซีข้างพวกอะไรอีกเยอะแยะนะครับ จะอยู่ข้างในนะครับจะเป็นพวกลิงใหญ่
จ้า ไหน
จะเริ่มจอดสถานีต่อไปหนูยักษ์หนูใหญ่คาปิบาร่าหรือว่าหมาทางมะพร้าวนะครับ
เออ แดงเลยอ่ะ ลงไหมลูก ลงไหม
หมาบักพร้าวพี่น้องหมาบักพร้าว
อืม
มีใครลงไหมจ้าหนูยักษ์ หมาบักพร้าวอ่ะ
อุรังอุตัง
หรือว่า อ่าลงเดินได้เลย เดินไปอีกข้างหน้านิดนึงก็จะเป็นสถานีคนชอบแรดนะครับ
ลงไหมอ่าโอเค ไม่ลงนะ
ไปผู้ใดแรดก็ไปข้างหน้า
อืม ไป เราดูดูในภาพก็แล้วกัน คาปิบาร่า อืม อืม นี่ไงหน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นไหมล่ะ นั่นไง ภาพเห็นไหม เห็นไหมล่ะอยู่ฝั่งโน้น เออ เห็นแล้ว
ไปไปก็น่านไปเนี่ยข้างหน้า
อ๋อ
หนูยักษ์นี่เป็นสัตว์ฟันแทะขนาดใหญ่ไม่มีหางนะไม่มีหาง อาศัยอยู่แถบลุ่มน้ำอเมซอน
ไปต่อครับเดี๋ยวหน้าไม่ลงเนาะ
บราซิลนะครับประเทศบราซิล
ไม่ลงครับ โอเค
หนูพวกนี้กินได้นะครับก็กินได้
อืม นี่ไง นี่ไง นี่ไง
อ่า
โอ้บอลเริ่มเทิม
แถบประเทศบราซิลเนี่ยเขากินนะครับเขาจะกินหนูพวกนี้เขาบอกว่าอร่อยอร่อยเลยเขาบอกอ่า
อืม
อันนี้เป็นหนูยักษ์คาปิบาร่าตั้งท้องก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าวันนะครับออกลูกสามตัว ประมาณนี้เป็นสัตว์ฟันแทะกิน อ่ากินหญ้ากินพวกแครอทแครอทพวกนี้กินได้หมด ส่วนสถานีต่อไปนะครับสำหรับคนชอบแรดนะครับ คนชอบแรดใครอยากจะป้อนอาหารแรดก็นู่นอยู่ข้างในนู่นมาตรงนี้ก็จะเป็นพวกตัวกินมดยักษ์ด้านขวามือ ไปใส่ละย่างไปใส่ละวังหนึ่งอ่ะ
ตัวมีตัวอะไรกินมดยักษ์
ผมอยู่ข้างในผมเด้อ นะจะเป็นตัวกินมดยักษ์
นั่นไงนั่นไง นั่นไง
มันติดอยู่มันไปบ่ได้
นู่นนู่น ไงตรงนั้นนะ ต้องยืนดูยัง ไงนั่นไง เริ่มเทิมเลย ใช่
เห็นมันเดินไปเดินมาอยู่มันเดินไปไหนล่ะเมื่อกี้นี่ อยู่ข้างใน
หนูชอบ ยัง
เดินมาหาแฟนมันแล้ว
มาเดินไปฝั่งโน้นลูกมาเดินไปฝั่งโน้น
โน่นแฟนมันก็นอนอยู่โน่น อ่านี่ตัวกินมดยักษ์ ถ้าว่ามาอยู่ตรงนี้ก็น่าจะคิดว่าน่าจะตั้งท้องนะเพราะว่าเห็นมันอยู่ใกล้กันหลายวันแล้วส่วนซ้ายมือลึกเข้าไปก็จะเป็นแรดนะครับแรดขาว
อืม
อาจจะเป็นแรดขาว
นูรัดลูก
น้องฮีโร่กับน้องอาชานะครับ
เรด
ส่วนขวามือเราก็จะเป็นพวกชะนีชะนีมือขาวที่ย้ายมาจากสวนสัตว์เขาดินที่เขาปิดตัวลงนั่นแหละแล้วก็
นั่นไงชะนีชะนี
แล้วก็ อ้าวมีใครลงไหมจ๊ะสถานีคนชอบแรดนะครับตรงนี้มีใครจะป้อนอาหารแรดบ่ บ่มีบ่มีบ่มีจ้ะ อืม อาหารกำลังมา แรดเนี่ยน้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณสองถึงสามตันต่อหนึ่งตัวนะครับ
มาได้บรรยากาศนะบรรยากาศ โอ้นี่อะไร
ในบรรดาสวนสัตว์เนี่ย
โอ
สิ่งที่แพง้ที่สุดก็คือแรดนะครับสามล้านสามกับสามล้านห้านะครับ
โอ้
อันนั้นจะเป็นสิงโตขาวซ้ายมือลึกเข้าไปลึกเข้าไป
นั่นไงสิงโตขาว
อันนี้เป็นสถานีสิงโตนะครับใครจะลง
ไง
มาดูสิงโต
ใช่นั่นสิงโตขาว
นะ ข้างหน้าก็จะเป็นสิงโตแม่ลูกที่เขาเพิ่งจะคลอดลูกมาใหม่ได้สี่ตัว
อืม เห็นยังลูกระวังเนอะ
ได้สี่ตัวแล้วก็จะมีพวก
นั่นไงเห็นไหมล่ะ
หมาไฮยีน่านะครับแล้วก็แมวดาวเสือโคร่งเนี่ยประมาณนี้แหละ
นั่นไง
ผู้ใดสิลงมองนี้พุ่นล่ะอยู่ในตู้ผมไปเบิ่งเลย
อืม
ลูกสิงโตจะลูกสิงโต
แวะดูลูกไหมลูกไปดูลูกสิงโตก่อนไปแล้ว
อืม เอามีพอ
เออ นั่นไง
ตัวใหญ่แล้วซ้ำหมาบ้านเฮาพุ่นล่ะ
โอ้รถ ใหญ่โตเลย
มันใหญ่เลย อืม
อืม
ปกติมันจะบ่ออกหลายปานนี้เดี๋ยวมันจะออกแค่ละตัวหรือว่าสองตัวเท่านั้น
อืมนั่นไงไง
อันนี้มันได้สี่ตัวเลย
สิงโตฮะ
อ่าเสือโคร่งก็โน่นแหละอยู่ขวามือโน่นแหละกำลังเดินไปเดินมาอยู่โน่น แต่อีกไม่นานนะอีกไม่นานเขาก็จะกระโดดออกมา แล้วก็ตัวใครตัวมันทีนี้ อ่าต่อไป จระเข้จะจระเข้
นี่จระเข้ลูกนี่ไงจระเข้ อยู่ฝั่งนี้ นี่ไงหมูด้วงอยู่ฝั่งนี้ด้วย
อืมมันอยู่นี่ ข้าอยู่นี่
อืม
อ่าทางไหนไง
ฮิปโปโปเตมัสแคระ
อ่าด้วงจ้ะทีนี้ อืมซ้ายมือเด้อด้วงเด้อ
อืม
จอดมองไงล่ะอันนั้นท่านนั้นก็เจ้าถ่ายขึ้นรถ
ใช่ ไป ลงไป
อ่าด้วงจ้ะด้วง
น่ามาดูอะไรนะ หลานหมูด้วง โอเค ไป ไปดูที่คนมาเยอะเลย มาดูฮะ ไปดูไปดู ไปดูญาติพี่น้องของ หมูด้วง <laughs> นี่ไง นี่
แรมโบ้
นี่ไง
โจนา
โอ
โท้นี่
นี่คือญาติพี่น้อง
สิงหา โทนี่
ญาติพี่น้อง
กันยา
นี่สวนสัตว์ขอนแก่นเป็นหมูด้วง
หมูหวาน พะโล้มังคุด
เห็นไหมล่ะ ญาติพี่น้องของเขา
คากิ แก่นคูน
ไป ไปดูสิ
ดอกคูณ
อันนี้ไปดูหมูด้วงไปแล้วแล้วหมูด้วงมาดูมาดูหมูด้วงแล้ว
ยาดา
เออหมูด้วงโอ้คนเยอะมาเยอะเลยฮะ อืม ไหนอะลูก
ไปให้คนอื่นอยู่บ้างสลับกัน
อื ม มา มาดูฝั่งนี้ลูก นี่ฮะ ไหน ดูซิ โอ้ นู่นไง เห็นแต่แม่หรือเปล่า เห็นยังลูก มาอุ้มสิ นี่ไงที่ตูด ตูดไง นี่อยู่ฝั่งเนี้ย นู่นไง เห็นยัง นี่ยังยัง เห็นยัง
ตี
นู่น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 หัวโผล่แล้ว หัวโผล่แล้ว เห็นยัง
มาแป๊บหนึ่งนะ
เห็นยัง นั่นไง เดี๋ยวได้ได้ได้ขยับมานี่ให้พี่เขาดูไหม นี่แล้ว นี่ฝั่งโน้นเห็นไหมล่ะ
เอ้ยหมดดูใจ
อืม ใช่ นั่นแหละ เขาหลบไง นี่ไง อยู่ตูดเห็นไหม มันตูดเห็นยัง
มันเออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอยัง
นี่ไงตัวนั้นไงเห็น
ไปแล้ว
หน้าไม่ได้ตูดมัน
พอแล้วมั้ง น่ารักไหมลูก ดูคางสิสีอะไร คางสีชมพูเนาะ เหมือนกันอ่ะ หมูเด้งเลยเนาะ เออ คล้ายกันเลยเนี่ย เนี่ยดูคล้ายกันเลย
พันแคระเหมือนกัน
อืม ไม่แตกต่างกันเลยครับ นี่หมูด้วงก็คล้ายกับหมูเด้งนั่นแหละ
เขาแอคท่า
อืม
ถ่ายรูปคู่กัน เมื่อกี้มันเล่นน้ำเพราะมันร้อน
น่ารักไหม นี่ไง โอ้ เนี่ยดูป๊าป๊าซูมไปแล้วเห็นเลย เนี่ยดูในกล้องว่า
ไหนอะ
ปลาสุ
เงย
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
น่ารัก มันตามแม่มันใน
นี่ไง ไม่ใช่นี่ไง
เดี๋ยวมันจะมาหาเดียน่าที่นี่แหละ
อืม
ไม่เกี่ยว
เห็นหรือยังลูก เขาบัง
มึงจะไปแล้วหนูจะไปต่อแถว
เนี่ย แม่เขาบัง
แม่หนูจะไปต่อแถวแล้ว
อืม
แม่หมูเด้งเหรอ
ดูหมูด้วงเยอะมากเลยเนาะ เนี่ยน่าดู
ถ้าหมูด้วงมันหน้าตาเหมือนหมูเด้ง
น่ารักใช่ไหม นี่วันหยุดครับ คนมาเยอะเลย นี่ ปุ๊บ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 
ตัวผู้ครับเพศผู้
ขี้มันขี้มันขี้มันขี้
ตัวเถิกไงครับเนี่ยกวางซิก้าตัวเถิกครับ
เอ ยขี้เป็น
เพศผู้
ขี้เป็นจุด เออน่ารักเรามาถ่ายรูปอะ แต่ว่าเราต้องเดินลงไป
ถัดจากกวางซิก้ามาก็เป็นเก้งครับซ้ายมือ
ไม่เห็น แม่กระโดดแล้ว
เก่งเก่งเก่ง
เก้งแดงเก้งเผือก
แดง
เก้งขาวเก้งแดง
เผือกเดี๋ยวน่าดู เหรอ
ไม่เหมือนฝั่งนั้นก็มีน่ารักอ่ะ
ขาว เผือก
มันน่ารักมากเลยอะไอ้เผือกอ่ะ
ฝั่งโน้นอ่ะ ฝั่งโน้นอะไร
มันน่ารักมากเลยอ่ะ
เก้งเผือก
เผือกอ่ะน่ารัก
ขวามือก็จะเป็นกวางดาวครับกวางดาว
มาดูนี่ฮะ
ข้างนอกนี่ก็จะเป็นกวางซิก้ากวางทราย จับได้ครับจับได้เล่นได้สัมผัสได้เด้อลูบหัวลูบหางลูบโตอุ้มได้ครับ อุ้มได้ครับ
นี่ไงนี่ไง อันนี้ก็คือกวาง
บาลาซิงครับ ตัวใหญ่ๆนี่บาลาซิงนะครับที่นอนอยู่ในกวางบาลาซิง อ่ากวางใหญ่กวางบาลาซิง เอิ้นว่ากวางเนื้อกวางใหญ่
โอ้โห
โซนสุดท้ายครับตรงนี้ระมั่งนะครับระมั่ง
ละมั่งละมั่ง เดี๋ยวน่าดูละมั่ง
ระมั่งระองค์ระมั่งนะครับโซนสุดท้าย
นี่ไง มันร้อน มันร้อนเขายังมาอยู่นี่เลย
ตระกูลกวางที่กันครับ
นี่
อ่าแล้วยังเหลือโซนข้างบนนะครับอยู่ตรงข้ามกับสวนน้ำเด้อ ข้างเทิงก็สิมีมาไล่มียีราฟครับมีช้างครับ
อันนี้คือ
กินข้าวเที่ยงบ่ายโมงกว่าครับเกือบบ่ายสอง
กวาง
สลับกันกินเนาะครับ
โอ
ขี้เกียจลง
เค
ขี้เกียจลงจะเห็นสัตว์ดี
ไปต่อโอ้เย็นมากเลยนะ เย็นมาก ยอดเลย อากาศดีมาก ไม่ลงอีกแล้ว <laughs> เหนื่อยมาก <laughs> อืม อากาศดีมากเลย เย็นสบาย ฝนจะตกไหมเนี่ย ฮะ ตกไหมแม่ โอ้ยโค้ง ว้าว เออ จับเลย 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 เดี๋ยวหล่น จับเลย จับเลย เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่น
สถานีฮิปโปใหญ่ครับ นกเพนกวิน นกเพนกวินสถานีนี่ครับ
เพนกวิน
เป็นนกเพนกวินกับฮิปโปใหญ่นะครับอยู่ทางซ้ายมือเพนกวินอยู่ขวามือครับเพนกวินขวามือ
เพนกวิน
ซ้ายมือฮิปโปใหญ่
คนลงไหมเนี่ย
เรามันไม่
เราไม่ลงเลยใช่ไหมโอเคไปมีคนลงฮะ อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่ ลงไหม ไม่ลงเนาะ โอเค
สถานีเต่าใหญ่ครับเต่ายักษ์
เพนกวินนี่ไงเพนกวิน
เต่าซูกาต้าเต่าอัลฟาเต่าทะเล
อ่าดูต่อไป
จะมีจิงโจ้แดงมีมาแคะนะครับสถานีต่อไป
ดูอะไรเราอ่ะ <laughs> ดูแต่ป่า อ่า ยอดเลยนี่ บรรยากาศเรา
ไหวโซนไหวไหมพี่เจ้าอาจิลูก
โอ้อันนี้ทางโค้ง โค้งหักศอกเลย โอ้ว้าว ยอดเลย ไปต่อ เอไปแล้ว โอ้อันนี้เป็น
เมืองเต่าใหญ่เด้อครับสามสิบสี่สิบกิ้โลครับแต่ละตัว
โอ เป็นรูปปั้นต่างๆเลยโอ้นี่น่าดูฮิปโป ดูสิ ยอดเลย ลงไหมลงไหม ไม่ลงแล้วเหนื่อยแล้ว อืม เราซื้อตั๋วมาเพื่อนั่งรถใช่ไหมลูก <laughs> พอแล้ว อืม
ลบเลยแม่ และคูณและคูณ
โอเค ตัวอะไรนะเนี่ยอ๋อเป็นคาวบอยไงเนี่ย
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเนาะ
คาวบอย มันไง นี่ไงคาวบอยคาวบอยคาวบอย นี่ม้าโอ้ม้าแคระ <laughs> มีม้าแคระม้าแคระ อืม งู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  นี่เป็นโค้งอันตราย ต้นไม้เยอะเลยครับ มากดไปที่เลขหนึ่งสิลูก มากดไปที่เลขหนึ่ง มันก็มันก็จะมองเห็น ใกล้
ดงนกแร้ง
นี่ดงนกแร้งให้ดูนกนกแร้งสิ
ดงนกแร้งดงอีแรง
โอ
ขวามือแร้งอียิปต์เหยี่ยวตาแดง
้ ให้ดู
อยู่ทางขวามือครับ
โอ้นี่ไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูนะ
นกเหยี่ยวนี่ใกล้ๆแร้งอียิปต์มาสีขาวครับเหยี่ยวตาแดงตัวน้อยๆครับนกแก้ว
นกเหยี่ยวอันนี้เหยี่ยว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  เหยี่ยวเหยี่ยว
เหยี่ยวแดงครับตัวขาวแร้งอียิปต์
นี่ไง
นกแร้ง
แดง เหยี่ยว เอาไปเลี้ยงที่สวนไหม
ถัดมาจะเป็นเม่นครับ เม่นแผงคอยาวเม่นใหญ่ครับ
โอ้เนี่ยนะดูเม่นเม่นเม่น
เม่นใหญ่เม่นแผงคอยาว
นี่ไงเม่น เออเม่นนี่ไงเม่น เม่นใหญ่แผงคอยาว แรงฮูด
ระวังรถนะครับ ระวังรถนะครับ
ชีชี อืม
<laughs>
อืมเขาเดินไหมเนี่ยเดิน
ฮิปโป โบฮิปโปฮิปโปเป็นตัวใหญ่ๆ